โอ้ย โอ้ย อิหยังน่ะโอ้ยผีหลอกยังบ่เว้นบ่วะ โอ้ย โอ้ยแต่ย่านโอ้ยอิหยังก็แต่ย่านแท้ โอ้ยมาเด้อคนเอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องมาเด้อคนเอ้ยผีหลอกยังบ่เว้นกลางมันแสบมันยังมาหลอกกันอยู่เนาะสุโอ้ยคนขี้ลูกพี่น้องแต่ย่านแห้งโอ้ยพุทโธธัมโมสังโฆโอ้ยตายตายตาย โอ้ยมันหันหน้ามาแล้วเอ้ยเอาเอา เอาเหมยเป็นเหมยบ่น่ะ
ไผนี่ไผนี่
เอา อ้าวแต่ไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่
ธินกรเธอมาหยัง
โอ้ยสัวเฮ้ยจะกันว่าผีหลอกมาได้คนเอ้ย
เอา ขนาดฉันมาหลีอยู่ในดงในป่าเธอก็ยังมาอยู่เนาะ
แต่ไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่ฉันถามเธอก่อน
ฉันจะมาเฮ็ดธุระของฉัน
โอ้ยฉันก็นึกว่าผีหลอกเฮ้ย
โอ๊ยเธอถามในพีทุกมือนี่ยังมีอยู่บ่เธอ
นั่นก็ฉันมาอ่อนน้ำมันต์มาสาดเธอเนาะ ฉันนึกว่าผีหลอกเธอเบิ่งคนที่จะลูกกันน่ะสัว
เดี๋ยวดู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 
เอาหรือย่านอีหลี
โอ๊ยพุทโธนะโมสังโฆโอ๊ยขวัญมาแล้วขวัญมา
เอาสู่ย่านอีหลีเด้อสัวฉันตกใจดีเด้อแต่มาอยู่หยังจะไม่เฮ็ดหยังอยู่สิเด้อ
อุ้ย แม่นบ่ ฉันถามกันว่าฉันคือบ่องใดเธอฉันคือบ่องใด
บ่เธอหันหลังมาฉันบ่เห็นหน้าเธอเนาะเอาคืออีหลี
แต่ฉันถามก่อนฉันถามก่อนฉันมาหลีอยู่ในดงในป่าไปเธอขึ้นมาหาฉันพอ
เอาฉันก็มาทดลองทันนี่ล่ะเธอน่ะมันเฮ็ดหยังอยู่ในอัน
ฉันก็มาธุระของฉัน
โอ้ยหากินหัวคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ยสู้ อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยหึ